มาแล้วจ้า สำหรับสวสูงวัยนะ การขยับขาแกว่งแขนอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ ที่ไม่ยากเลยนะคะ สำหรับสวสูงวัยนะ วันนี้พี่จิ๊บจะมาทำสามท่าก็คือท่าง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องยุ่งยากสำหรับสวสูงวัยอย่างเราห้าสิบอัพอย่างเราแล้วนะ ท่าที่หนึ่งก็คือ การสลับขาแกว่งแขนแบบนี้ เพราะว่าการสลับขาแกว่งแขนอย่างเงี้ย มันจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะ เพราะอะไร เพราะเราไม่ต้องไปคิดท่าอะไรให้มันวุ่นวาย เพราะในในทุกครั้งที่เราย่อเข่าลงไป แล้วอย่าลืมย่อเข่าด้วยนะ ต้องย่อเข่าลงไปนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าการอ่าในในจังหวะที่เราย่อเข่าลงไปเนี่ย มันก็จะทำให้หน้าท้องเราเนี่ยตึงกระชับได้ด้วยนะ และการขยับขาแกว่งแขนแบบนี้ทำให้ประสาทสัมผัสของเราเนี่ยมีความไวขึ้นนะ มีความไวขึ้นนะ ถ้าเรานั่งจุ๊บปุ๊กอยู่บ้านเฉยๆนะ แล้วสุดท้ายเนี่ยประสาทสัมผัสของเรายิ่งแก่ตัวไปเราจะยิ่งช้าเสื่องซึม เสื่องซึมไปเรื่อยอ่ะ จริงๆนะ ดังนั้นการสลับขวาแกว่งแขนอย่างนี้เหมาะสำหรับสวสูงวัยอย่างเรามากเลยค่ะ เพราะว่ามันได้อะไรเยอะนะ โอเคต่อไปนะคะ ก็คือสลับขาแล้วก็ยกเข่าขึ้นมาด้วย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ย การทำแบบนี้ง่ายๆ เห็นไหม ก็คือเรายกเข่าขึ้นมาด้วยหน่อยหนึ่ง การในขณะที่เรายกเข่าขึ้นมาแบบนี้ ในขณะที่เรายกเข่ามาแบบนี้ ประสาทสัมผัสเราจะทำงานไปทั่วตัวเลยแล้ว มันจะทำให้หน้าท้องเรายกยุบยุบได้ด้วยนะ ในจังหวะที่เราย่อตัวแบบนี้นะ เราจะทำแขนแบบไหนก็ได้นะ แขนนี่ อิสระเราเลยค่ะ เราจะแกว่งเยอะขนาดไหนก็ได้ เพราะยิ่งแกว่งแขนเยอะจะยิ่งดีกับเรา เพราะ จะเข้าไปเหมือนกับว่าไป ที่คุณหมอเขาให้เราแกว่งแขนน่ะ นั่นแหละ ยิ่งดีค่ะ เนี่ย มันมันโอเคมากนะในความคิดของพี่จิ๊บอะแล้วมันก็ไม่ยุ่งยากอะไรกับชีวิตเราด้วย แล้วทำให้ชีวิตเราง่าย ซึ่งบางคนนะคะ เวลาจะออกกำลังกายกายบริหารเนี่ย มันจะติดว่าเราจะบริหารท่าอะไร จะทำท่าอะไรอะไรแบบนี้ ดังนั้นการที่ทำท่าแบบที่พี่จิ๊บทำเนี่ยมันง่ายมากค่ะ เดี๋ยวทำแบบนี้ก็ได้ เนี่ย ทำง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าท่านี้เวลาเราทำปุ๊บเนี่ย มันจะส่งผลให้ข้อเท้าเราทำงานได้ดีมาก แล้วก็ ทำให้เส้นประสาทข้อเท้าเส้นเอ็นข้อเท้าได้รับการยืด ได้รับการยืดนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าได้รับการยืดนะ ซึ่งท่าง่ายๆนี่ บางทีเราคิดท่าอะไรเราก็ทำท่านั้นได้เลย นะ อ่ะ นะ อันนี้เดี๋ยวแถมให้ท่าหนึ่ง เวลาเราทำนะ อย่าลืมที่สำคัญเลย เวลาไม่ว่าไม่ว่าจะทำท่าอะไรก็แล้วแต่นะ ก็จะต้องตบท้ายจบสุดท้ายด้วยท่านี้ ทำไม ทำไมต้องจบสุดท้ายด้วยท่านี้ เพราะการยกขาไปข้างหลังนะคะ มันเป็นการเหมือนว่าเราจะไปข้างหน้าอย่างเดียวได้ไง เราต้องไปข้างหลังด้วยใช่ไหม มันต้องให้ครบวงจร เนี่ย อ่า แค่นี้เอง ทำ อ่า ท่าละ สักร้อยครั้งแค่นี้คุณก็ได้แล้ว เนี่ย หรือจะมาข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้ ยกขามาข้างหน้าแบบนี้นะคะ นี่ยกขามาข้างหน้าอย่างนี้ง่ายๆ ง่ายๆเลย พี่จิ๊บถนัดท่ายืน พี่จิ๊บทำทุกวันเนี่ยท่ายืน เนี่ยค่ะ มันเป็นอะไรที่ง่ายมาก และ สามารถกระชับหุ่นให้เราด้วย กระชับหุ่นให้เราด้วยค่ะ ทำให้พอเราถึงเราจะสวสูงวัยอายุเยอะ แต่หุ่นเราก็ยังโอเคอยู่นะ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่ง แล้วก็ทำให้เวลาใส่ชุดอะไรก็ดูดีดูได้นะคะ ถึงหน้าเราจะแก่ แต่ว่าหุ่นเราเนี่ย ให้ดีไว้ก่อนก็โอเคนะ หุ่นเราก็ชับไว้ก่อน ก็โอเคนะ ในความคิดของพี่จิ๊บ คนมาออกกำลังกายกันเยอะมากค่ะ เนี่ย เนี่ยวิ่งเดินออกกำลังกายกันเยอะมากนะ ซึ่งคนสมัยนี้นะ ให้ความสนใจกับการออกกำลังกายมากนะพี่จิ๊บว่า ดังนั้นการทำท่าอะไรแบบนี้ นะคะ ทำทุกวัน นะ ทำทุกวันเนี่ย ท่าอะไรก็ได้ ทำทุกวันจะทำให้ชีวิตเราดีดี จริงๆค่ะ ทำให้ชีวิตเราดีดี ส่วนท่านี้นะ จะเป็นท่าที่แบบว่าทำให้แบบเส้น เอ่อ เหมือนกับ เรายืด ยืดร่างกายได้ดีมากท่านี้ เพราะว่ามันไปซ้ายกับขวาใช่ไหม จะยกแขนสูง หรือจะยกแขนแบบนี้ก็ได้ นะ คือ ท่าที่พี่จิ๊บทำทั้งหมดพี่จิ๊บคิดอะไรได้พี่จิ๊บก็ทำท่านั้นเลยนะ ดังนั้นถ้าใครจะเอาท่าไหนไปทำก็จัดไปเลยค่ะ นี่ เห็นไหม การทำแบบนี้จะทำให้เราไม่ยากในการออกกำลังกาย จริงๆ บางครั้งเรานับหนึ่งถึงร้อยเราไม่ต้องมีเพลงด้วยซ้ำแต่ถ้ามีเพลงก็ดีค่ะ มันจะได้คึกคักคึกคักคึกคัก อืม วันนี้มืดแล้วนะพี่จิ๊บมาอัดคลิปแป๊บหนึ่ง นะ จะได้แบบว่าอัดคลิปให้พวกเราทุกคน เนี่ย ถึงเราจะแก่นะ แต่ขอให้แบบว่าหน้าท้องไม่มีก็โอเค เพราะว่า ตอนที่พี่จิ๊บอ้วนอ่ะ เวลาคลำหน้าท้องแล้วเนี่ย มันรู้สึกว่าเครียดนะ มันเป็นทุกข์กับหน้าท้องของเราเนี่ย แล้วเวลาจะนั่งเนี่ยท้องมันก็ค้ำพุง ซึ่งพี่จิ๊บคิดในใจว่าทำยังไงทนไม่ไหวแล้ว ก็เลยมาออกกำลังกายแล้วก็ได้ผลจริงๆค่ะ และอะไรรู้ไหมว่า เวลาเราออกกำลังกายแล้วเนี่ย สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นยังไง สมมุติถ้าเราอยู่ตัวแล้วนะคะ คือร่างกายเราอยู่ตัวแล้วเนี่ย เราอะ ไปทานอะไรที่ว่ามันมันมันหรือว่าทานอะไรที่มันทำให้อ้วนๆนะ ทานแบบว่าไม่ไม่รู้สึกว่าหน้าท้องเรายื่นขึ้น แล้วก็ไม่รู้สึกว่าร่างกายเราอ้วนขึ้นมันเหมือนอยู่ตัวแล้ว อย่าทานสักแบบวันสองวันเนี่ย จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรนะ แต่ถ้าเราอยู่ตัวแล้วเราไปทานแบบหวานทุกวัน หรือไม่ก็ทานแบบเยอะๆทุกวันเนี่ย เราก็จะกลับมาอ้วนได้เหมือนกัน ดังนั้นการออกกำลังกายแล้วอย่างเดียวไม่ได้นะคะ จะต้องการคุมอาหารด้วย นะ ออกกำลังกายอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องคุมอาหารด้วย การออกกำลังกายนะ พี่จิ๊บว่าถ้าใครอยากจะเดินจะวิ่งก็ได้นะ แต่พี่จิ๊บมองว่าการกายบริหารของเราแบบนี้มันจะทำให้เราได้หุ่นด้วย นะ เราอาจจะทำผสมกันไปก็ได้วิ่งเดินกายบริหารแบบนี้นะ ทำไปเลยค่ะ ทำท่าไหนก็ได้ไม่ผิด แล้วก็เวลาเราใส่ชุดกีฬามาออกกำลังกายนะ เราไม่ต้องอายใครค่ะ เราไม่ต้องกลัวอายหุ่นด้วย ทำไปเลย เพราะว่า เวลาออกกำลังกายจะไม่มีใครสนใจใครค่ะ เพราะแต่ละคนเขาก็อยากให้สุขภาพเขาแข็งแรงเหมือนกันทุกคนนะ อ่ะเที่ยวนี้พี่จิ๊บลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันเที่ยวหน้าค่ะ